สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเติมของนะครับ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาซื้อผลไม้ไปด้วยกันเลยครับ มีบางคนนะครับคอมเมนต์มาถามว่า จะเอาอะไรไปขายดีช่วงนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายหรอกครับ คนอื่นเขาขายอะไรเราก็ขายอันนั้นแหละ <laughs> ผลไม้ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ มันก็จะมีส้มที่เริ่มมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังเขียวอยู่ มีสละที่พอจะเอาไปเสริมได้ อันนี้ก็ผมเอาไปทีละลังนะครับ เอาไปไม่เยอะ ผมเอาเป็นเบอร์เบอร์สวย มันจะเป็นเบอร์ช่อเนี่ย บางวันก็ได้ไปหกสิบกว่าบาท บางวันก็ห้าสิบแปดเนาะ วันนี้ได้ห้าสิบแปดนะเนี่ย เอาไปก็เอาไปไม่เยอะครับ เอาไปทีละลังพอ เอาไปเยอะมันก็ขายไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนจะซื้ออะไรแล้วก็ชิมก่อน <laughs> ถ้าเราอร่อยแล้วก็ลูกค้าก็อร่อย ผมเอาเป็นสีแบบส้มๆหน่อยนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันสีแดง สีแดงฉ่ำไป ผมว่ามันไม่ค่อยมีรสชาติแล้ว มันจะหวานอย่างเดียวเลย ถ้าแบบนี้ผมว่ามันพอจะมีรสชาติหน่อยนะ จะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย เอาตัวนี้แหละ ช่วงนี้ก็จะมีพวกผลไม้นอกนะ พวกแอปเปิล พวกทับทิมอะไรประมาณนั้นนะครับ บางที่ก็ขายดีนะครับ ถ้าถามว่าร้านของผมขายดีไหม มันก็เรื่อยๆนะครับ ไม่ถึงกับว่าขายดีจนแบบเอาไปสิบลังหมดทุกวันอะไรประมาณนั้น ผมเอาไปทีนึงก็ลังสองลังครับ ผมเอาไปให้มันพอมีติดร้านบ้าง ไม่ใช่ว่ามีแค่อย่างสองอย่างนะครับ ให้มันหลากหลายหน่อย เดี๋ยวพามาดูเงาะครับ อันนี้เป็นเงาะเหนือนะ ผมใช้ร้านเข่งแดง ร้านยุพินพัฒน์ครับ ก็ ร้านนี้ค่อนข้างสวย ผมว่าทำเงาะได้ค่อนข้างสวย เนี่ย ดูข้างล่างได้เลย ที่สำคัญคือเราเลือกได้ครับ เข่งไหนไม่สวยเราก็ไม่เอา เนี่ย มันก็จะมีแบบเสียบ้างเล็กน้อย เนี่ยนะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ผมไม่ซีเรียสนะ มันมีบ้างแหละ แต่ว่ามันไม่เยอะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยคือมันสวยมากครับ พื้น พื้นของค่อนข้างใกล้เคียงกัน ถามว่ามันมีรังที่มันไม่สวยไหม มันก็มีครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อย่างเช่นรังนี้มันก็จะเป็นแบบเหลืองๆหน่อย อันนี้ผมไม่ชอบนะ ผมชอบแบบแดงๆ ผมว่ามันขายง่ายดี แต่เงาะแดงก็ไม่ถึงกับแดงมากจนแกะมาเป็นน้ำนะครับ อันนี้แดงประมาณนี้ผมว่าเนื้อเขายังแห้งอยู่นะ เวลาเราแกะออกมาคือเนื้อเขายังแห้งมันไม่มีน้ำนะครับ วันนี้ผมเอาไปแค่สามลัง เพราะว่าช่วงนี้เงาะมันแพงนะครับ ไปขายโลละห้าสิบมันก็ออกเรื่อยๆนะ ไม่ ไม่ถึงกับเวอร์หวาเหมือนสามโลร้อย ถ้าสามโลร้อยนี่คือ วันละเป็นสิบสิบลังก็ขายได้ครับ อันนี้มันสองโลร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ วนกลับมาร้านเดิมนะครับ เมื่อกี้ลืมลองกองนะ ร้านนี้ลองกองก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าสวยดี ลูกใหญ่ด้วย เนี่ย ลูกอย่างใหญ่เลยนะ กำลังเลือก เดี๋ยวให้เก๋เลือก ก็ถามว่าลังละกี่กิโล ลังหนึ่งมีอยู่ประมาณยี่สิบโลนะครับ ยี่สิบกิโล แต่ถ้าเป็นเบอร์ช่อสวยๆ ก็เขาน่าจะใส่มาแค่สิบแปดนะ ประมาณนั้นแหละ อันนี้มันเป็นเบอร์สามนะครับ ไม่ค่อยเป็นช่อเท่าไหร่ ก็ใส่มายี่สิบโล
ได้ไหม
อือหือสวยอยู่นะ และเคล็ดลับการเลือกลองกองนะครับ นอกจากจะดูหน้าลังแล้ว ให้มาส่องดูข้างๆด้วย เพราะว่าลองกองเนี่ยมันจะส่องดูข้างๆตรงนี้ได้ เนี่ยนะ ถ้าพื้นของมันเหมือนกับข้างบนก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ใช้ได้เลย ตอนนี้เราได้ของไป สองสาม อย่างแล้วครับ เดี๋ยวพามาซื้อฝรั่ง ฝรั่งก็ได้ขายดีอยู่นะครับ เอาไปขาย สามห้าสามโลร้อย ผมเล่นเป็นเบอร์กลางนะ เบอร์กลางมันแบบพอดีพอดีนะครับ ไม่ใหญ่มาก นี่ อันนี้โลเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง บาท ก็ไปขาย สามห้าสามโลร้อย ได้อยู่ โลละยี่สิบสอง นี่นะ ยี่สิบ ก็มี เจ้าของร้านบอกแนะนำส่วนนี้ ส่วนนี้อร่อย
ส่วนนี้ก็อันนี้แหละ
สวยอยู่ งั้นเอาไปสองก็ได้
เป็นนะ
เราได้ไปแล้วสองลังนะ เดี๋ยวพามาดูสวนยี่สิบบาท เมื่อกี้เราได้ไปสวนยี่สิบสองบาท สวนนี้ยี่สิบบาท มีอยู่หลายสวนนะครับ แล้วแต่คนชอบ ผมก็เน้นเป็นของสวยแล้วกัน ถ้าถามว่าร้านไหนก็ร้านนี้เลย ร้านพี่โอพี่พึ่งก็อุดหนุนกันตลอดแหละ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะ <laughs> เดี๋ยวพามาซื้ออะโวคาโดครับ อะโวคาโดขายดีนะ เมื่อวานขายหมดเลย
ใช่มีแต่เบอร์ไลน์ทั้งลำเลย
รอบนี้มีแต่เบอร์ไลน์ เอาตัวสวยสุดแล้วกัน
สี่สิบหก
ตัวนี้สี่สิบหกใช่ไหม อันนี้คือสวยสุดแล้วนะ รอบนี้ได้เป็นเบอร์ไลน์ อันนี้เลือกได้ครับ ก็เอาไปสักลังแล้วกันเนาะ เมื่อวานขายดีนะครับ วันนี้ก็น่าจะขายดีเช่นกัน
เอาสุกถามเยอะๆ
เดี๋ยวมาดูเนื้อ
อันนี้เป็นเบอร์ผิวลายทั้งหมด
อันนี้จะเป็นลูกเล็กหน่อย โอ้โห สวยมาก เนื้อสวยมาก บูธเจ็ดนะครับ ขายดีอยู่นะ เลือกอะโวคาโดเสร็จแล้วครับ อยากได้องุ่นนะ เดี๋ยวมาดูองุ่นก่อน กับมังคุดก็ยังไม่ได้ครับ แต่ว่าวันนี้มังคุดราคาแพงนะ ไม่รู้ว่าจะไปขายราคาเท่าไหร่ เพราะว่าราคาส่ง สามสิบสอง กับ สามสิบสี่ นี่ครับมังคุด ถ้าส่งราคานี้ต้องไปขาย ห้าสิบ นะ สามสิบสี่ บาท เพราะว่ามันไม่ได้ขายได้ทุกลูกนะครับ มันจะมีลูกแข็งด้วย ถ้าไปขายถูกเนี่ย มันไม่ได้กำไรแน่นอน ต้องไปขาย ห้าสิบ นะ แต่ว่ามันสวยอยู่นะ นะครับ หูเขียวดี แบบนี้แหละกำลังขายแล้วครับ มาดูองุ่นครับ ไลออส ลังละ ห้าร้อยสี่สิบ ตกโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ก็ไปขายโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สวยอยู่นะ นะครับ มาใหม่ๆสดๆเลย ค่อนข้างสวย เอาไปลองสักลัง อยากได้สักลังหนึ่ง ได้ไลออสไปลังหนึ่งครับ แล้วก็จะเอาไซมัสสอง สี่ร้อยสามสิบ นะ อันนี้ก็เปิดเลือกเองได้
อันนี้บอก
แต่ว่าผมได้แล้วสองลัง เอาลังโชว์ <laughs> เอาของโชว์ไปเลย เดี๋ยวมาเอาส้มโอไปขายครับ เป็นพันทองดีนะ ส้มโอเขาบอกว่าเลือกลูกหนักๆ
กระแจง่ายเลยมั่ง ยายขี่บอกใครบอก
เอาไปสักสิบลูกครับ สี่ร้อย
เพราะอะไรอยู่
น้ำหนักตึงมือ ถือว่าโอเค มันตรงข้ามกับทุเรียนเนาะ ถ้าทุเรียนเนี่ยต้องน้ำหนักเบาๆ ซื้อของเสร็จแล้วครับ ก็ก่อนจะขึ้นของ ผมแนะนำว่าให้เช็คของก่อนนะครับ ว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง ของมาส่งครบหรือยัง ตอนนี้ก็กลับมาถึงร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูธนาคารธกสนะ ธนาคารธกสแทบแตกเลยนะ คนมากดเงิน หนึ่งหมื่น นะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ โอเค ปกติผมจะเปิดร้านประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้คนเยอะละ เดี๋ยวผมลงของเปิดร้านเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ตั้งร้านได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หน้าร้านของเราก็ประมาณนี้ ปกติแล้วผมจะเปิดร้านประมาณสักแปดโมงครึ่งนะ โดยประมาณนะครับ แดดมันจะไม่มีแล้ว แต่ว่าวันนี้เราเปิดแต่เช้าหน่อย แดดก็ยังเลียผลไม้ของเราอยู่นะ มันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเรารีบ <laughs> พอดีคนเข้ามากันเยอะแล้วครับ ก็ตรงนี้จะเว้นไว้ก่อน เพราะว่าแดดมันยังแรงอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูนะ บรรยากาศคนมารอกดเงินนะครับ ต่อแถวกันเลยนะ ยาวเหยียด และที่สำคัญคือมันร้อนด้วยนะครับ แดดใน อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ